โอ้เขมรถึงกับดิ้นกันพล่านเลยนะครับหลังจากที่มีนักวิชาการเขมรที่เป็นคนดังอยู่ดีๆเนี่ยออกมาเรียกร้องให้คนเขมรทุกคนเนี่ยยกที่ดินให้กับทหารไทยซะและให้รัฐบาลหาที่ดินใหม่ให้กับประชาชนทั้งหมดเพราะถึงจะฝืนไปก็ไม่มีประโยชน์ทหารไทยพวกเขาเป็นผู้ชนะแล้วพวกเขามีเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่ามีขุมกำลังที่แข็งแกร่งกว่าไม่ว่าจะมองเหลี่ยมมุมไหนยังไงกัมพูชาก็ไม่มีทางชนะแค่พูดความจริงแค่นี้โอ้โหคนเขมรถึงกับรับกันไม่ได้หาว่าเธอคนนี้เนี่ยเป็นสายลับของประเทศไทยซะอย่างนั้นอีหยังวะเนี่ย ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ้าวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วขอยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนาก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนาก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังเป็นดราม่าฉ่ำๆที่กัมพูเชียย้อนกลับไปประมาณสักก่อนหน้านี้สักสามวันที่ผ่านมามันมีบทวิเคราะห์จากนักวิชาการเขมรคนหนึ่งนะครับซึ่งเธอเนี่ยมีชื่อว่ากันนิกานะครับโดยเธอใช้ชื่อใน Facebook ว่า เดอะ กันนิกาโชว์ คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่านักวิชาการเขมรคนนี้เนี่ยเป็นคนดังในกัมพูชาพอสมควรแต่ว่าเธอเนี่ยอาศัยอยู่ที่อเมริกานะเธอเนี่ยมีคนติดตามเป็นล้าน ซึ่งหลักๆก่อนหน้านี้เธอก็จะชอบออกมาวิจารณ์เกี่ยวกับซึ่งหลักๆก่อนนี้เธอก็จะชอบออกมาวิเคราะห์วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องประเทศกัมพูชาอะไรโน่นนี่นั่นแล้วก็มีการเขียนจดหมายไปหาอเมริกาอยู่บ่อยครั้งว่าให้เข้ามาช่วยเหลือกัมพูชาให้เข้ามายุติสงครามในกัมพูชา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเธอก็ได้รับเสียงเชียร์ได้รับเสียงชื่นชมราวกับเป็นพระเจ้าเลยก็ว่าได้ แล้วก็เป็นเธอคนนี้นี่แหละที่เคยเขียนบทวิเคราะห์ว่าถ้ากัมพูชาไม่ใช้สินค้าของประเทศไทยเศรษฐกิจไทยก็จะต้องพังพินาศวอดวายซึ่งนาก็งงๆเหมือนกันนะครับว่านักวิชาการเขมรคนนี้เนี่ยเธอไปเอาแหล่งข้อมูลมาจากไหนวะว่าประเทศไทยจะพังพินาศเพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับอยู่ดีๆไม่รู้ว่าเธอไปกินยาผิดขวดอะไรหรือเปล่าหรือว่าอาจจะกินยาแบบไม่เขย่าขวดนะหรือว่าอาจจะเมายากันยุงเพราะประมาณสักสองวันที่ผ่านมาเธอได้มีการเขียนบทวิเคราะห์เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องปัญหาชายแดนระหว่างไทยกัมพูเชียโดยเธออ้างอิงเกี่ยวกับพื้นที่บริเวณหนองจานบริเวณหนองยาแก้วรวมถึงหลายๆพื้นที่ที่เคยมีปัญหาปะทะกันระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาโดยเธอเนี่ยวิเคราะห์ว่าในตอนนี้เธอมีความเห็นว่าเราควรที่จะยกพื้นที่ทั้งหมดให้กับทหารไทยไปเลยแล้วให้รัฐบาลเนี่ยหาพื้นที่ให้ใหม่ให้กับประชาชนกัมพูชาเนี่ยมีพื้นที่ว่างตั้งเยอะตั้งแยะเพราะยังไงเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเศรษฐกิจไทยพวกเขานั้นใหญ่กว่าเราหลายเท่าทหารไทยเนี่ยพวกเขาก็แข็งแกร่งกว่า ยิ่งเรายื้อการปะทะไปนานเท่าไหร่คนที่จะเป็นฝ่ายเสียก็จะเป็นเราชาวกัมพูชาแล้วตอนนี้พวกเขาก็ยืนยันออกมาแล้วนี่ว่าเขาจะปิดด่านเขาจะสร้างรั้วซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะถ้าเขาสร้างรั้วก็เท่ากับว่าในหลังจากนี้เขาจะไม่สามารถลุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชาได้อีกแล้วและมันก็เป็นเม็ดเงินมหาศาลมากๆถ้าหากจะสร้างรั้วขึ้นมาถ้าประเทศไทยพวกเขาสามารถทำได้มันก็เป็นสิ่งที่ดีซึ่งหลังจากที่เธอคนนี้ออกมาเขียนบทวิเคราะห์เอาไว้ประมาณนี้นะครับโอ้โหคนเขมรก็แห่เข้าไปสวดกันยับจนเธอเนี่ยก็น่าจะเละเป็นขี้เลยก็ว่าได้คอมเมนต์เนี่ยมีเป็นหลักพันเลยนะครับและแทบทั้งหมดก็จะสวดเธอกันยับ หาว่าเธอเนี่ยเป็นคนไม่รักชาติหาว่าเธอเนี่ยเป็นฝ่ายค้านบ้างละหาว่าเธอเนี่ยเป็นสายลับของประเทศไทยบ้างละ ซึ่งหลังจากที่เธอโดนสวดได้ไม่นานนะครับเธอก็จะมีการออกมาชี้แจงผ่าน Facebook ของเธออีกรอบ โดยเธอเนี่ยแจกแจงไปหลายหัวข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวข้อแรกก็คือให้ทุกคนเนี่ยยอมรับความจริงว่าถึงแม้เราจะขัดขวางพวกเขามากขนาดไหนยังไงเราก็ไม่มีพลังมากพอที่จะขัดขวางเขาได้อย่าลืมนะว่ากองทัพเรามีขนาดเล็กมาก สู้เรายุติความขัดแย้งด้วยระยะเวลาอันสั้นและเอาแรงพลังของเราเนี่ยมาพัฒนาประเทศน่าจะดีกว่า ฉันต้องการแค่ให้สันติภาพมันเกิดขึ้นในประเทศกัมพูชา และถ้าสันติภาพมันเกิดขึ้นประเทศอย่างอเมริกาก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือกัมพูชา หรือประเทศอื่นๆที่เป็นมหาอำนาจ แต่ถ้ากัมพูชาและไทยยังมีการปะทะกันเกิดขึ้น คงเป็นการยากที่จะให้ประเทศมหาอำนาจเข้าไปช่วยเหลือกัมพูชา เพราะมันจะยิ่งสร้างความขัดแย้งให้มากขึ้นมากกว่าเดิม เพราะประเทศไทยก็จะไม่ยอมให้โดนกดดันจากต่างประเทศโดยเด็ดขาด เธอก็มีการออกมาชี้แจงเอาไว้ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยังคงเหมือนเดิมถึงเธอจะชี้แจงอะไรยังไง เธอก็ยังโดนสวดจนยับอยู่ดี ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาสวดเธอในเพจเนี่ย พวกเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเธอบ้าหรือเปล่า นี่เป็นแนวคิดที่งี่เง่ามากๆ ไม่มีชาวกัมพูชาคนไหนรับกับความคิดนี้ได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอุตส่าห์ร่ำเรียนอยู่ต่างประเทศคิดว่าจะฉลาด แต่สุดท้ายก็โง่ยิ่งกว่าคนในประเทศซะอีก อยู่ดีๆจะให้เขาเข้ามายึดพื้นที่ตามใจของพวกเขาได้ยังไง เราไม่ยอมรับว่าเป็นผืนแผ่นดินของประเทศไทย ไม่อยากจะเชื่อว่าคนที่เขมรเคยสนับสนุนจะมีแนวคิดแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมเธอถึงพูดแบบนั้น กองทัพของเราก็แข็งแกร่งไม่ต่างจากประเทศอื่นๆ เธอไม่ควรจะพูดว่าประเทศของตัวเองนั้นอ่อนแอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าช่วงนี้ทำไมดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยมีสติสักเท่าไหร่ วิเคราะห์อะไรออกมาล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไร้สาระทั้งนั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเลิกมโนเกี่ยวกับเรื่องอเมริกาได้แล้ว ช่วงนี้ควรจะใส่ใจเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องผืนแผ่นดินที่กำลังจะเสียให้กับประเทศไทยจะดีกว่า ถึงแม้คุณจะอยู่ต่างประเทศคุณก็ควรที่จะให้กำลังใจทหารภายในประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่เห็นด้วยจะยกผืนแผ่นดินให้เขาได้ยังไง และอีกอย่างหนึ่งคือประเทศเขาเศรษฐกิจก็กำลังจะพังทลาย แล้วทำไมเราจะต้องยอมแพ้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสมควรแล้วที่อยู่ได้แค่ต่างประเทศ ถ้ากลับเข้ามาในประเทศเนี่ยสงสัยจะเข้ามาปลุกปั่นให้คนภายในประเทศต้องแตกแยกกันเอง คนภายในประเทศทุกคนต่างก็ยากลำบาก เพราะต้องช่วยกันป้องกันประเทศ แล้วก็จะไม่ยอมหนีไปไหนด้วย ลองคิดดูสิ ถ้าหากเรายอมยกผืนแผ่นดินให้กับเขา ประเทศของเราจะถูกตราหน้าว่าเป็นประเทศที่อ่อนแอในทันที เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเกิดขึ้น กัมพูชาจะไม่ยอมแพ้ และมั่นใจมากว่าทั้ง สิบเจ็ด ล้านคนจะช่วยกันป้องกันประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเสียใจที่ติดตามและสนับสนุนเธอมานาน แต่มันจะดีกว่าถ้าหลังจากนี้เธอจะไม่เขียนบทความวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องภายในประเทศกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าปากหมามากๆ จะให้เรายอมแพ้โจรที่เข้ามาบุกรุกขโมยบ้านของเราได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมถึงคิดว่าเราจะแพ้ อย่าลืมนะ ถึงกำลังทหารของเราจะเล็กกว่า เศรษฐกิจของเราก็เล็กกว่า แต่เรายังมีศาลระหว่างประเทศที่จะทำให้เราสามารถเอาชนะพวกเขาได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเราย้ายออกจากพื้นที่ตรงนี้แล้วไปอยู่ที่อื่น เดี๋ยวพวกเขาก็จะลุกล้ำเข้ามาอีกเรื่อยๆ นี่เป็นนิสัยของพวกเขาอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าเข้าใจผิดว่าเขมรมีแค่ สิบเจ็ด ล้านคนสิ อย่าลืมนะว่าเขมรมีเขมรตอนบนที่อยู่ประเทศไทยที่พร้อมจะสนับสนุนเขมร รวมถึงเขมรตอนล่างที่ติดกับเวียดนาม ก็พร้อมที่จะสนับสนุนเขมรเช่นเดียวกัน รวมถึงเขมรที่อยู่อเมริกา เขมรแคนาดา เขมรฝรั่งเศส ทุกคนก็พร้อมที่จะสนับสนุนเขมร เผลอๆอาจจะมีมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนมากกว่าประเทศไทยซะด้วยซ้ำ ลองคิดดูสิ ถ้าเขมรทุกคนที่อยู่ทั่วโลกให้การสนับสนุนประเทศไทยจะใช้วิธีไหนในการเอาชนะเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราต้องการความสงบสุข แต่ต้องไม่ใช่ให้เรานั้นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ อย่าลืมสิว่าเราไม่ได้เป็นผู้ลุกลาน เราแค่ต้องการอยู่ในพื้นที่ของเราซึ่งแตกต่างกับประเทศไทย พวกเขาเป็นผู้ลุกลาน พวกเขาเข้ามาขับไล่เรา ถ้าวันนี้เรายอมแพ้เดี๋ยวสักวันหนึ่งพวกเขาก็จะบีบให้เรายอมแพ้เขาไปเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นด้วยกับแนวทางที่บอกว่าปล่อยให้ประเทศไทยนั้นสร้างรั้วแต่ไม่เห็นด้วยกับที่บอกว่าให้เรานั้นยกที่ดินให้กับเขาเพราะมันคือพื้นแผ่นดินของเขมรโบราณประเทศไทยพวกเขาได้แผ่นดินของเราไปมากเพียงพอแล้วเราไม่สามารถที่จะให้เขาไปได้มากกว่านี้อีกแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมคุณถึงยอมรับว่าประเทศไทยเป็นพี่ใหญ่ในอาเซียนถึงเขาจะเป็นพี่ใหญ่ในอาเซียนเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะขู่สมาชิกอาเซียนประเทศอื่นๆเขาไม่ใช่อเมริกาที่อยากจะทำอะไรก็ทำได้ในตอนนี้กัมพูชาเรากำลังมีมาตรการตอบโต้พวกเขาอยู่คือการคว่ำบาตรสินค้านี่คือมาตรการที่ดีที่สุดที่จะประกาศให้ประเทศไทยรู้ว่าเรานั้นก็พร้อมที่จะเลิกสนับสนุนสินค้าของพวกเขา ซึ่งถ้าพวกเขาได้สติเดี๋ยวพวกเขาก็จะรู้เองว่าไม่ควรที่จะมาข่มขู่เราชาวกัมพูชาแบบนี้และเมื่อถึงตอนนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะต่อรองกับเขา อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะคนเขมรก็จะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของอินฟูเขมรคนนี้นะครับที่ออกมาเรียกร้องให้ยกพื้นแผ่นดินที่ประเทศไทยนั้นต้องการเนี่ยให้กับพวกเขาไปซะแล้วก็ให้รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยหาที่อยู่ให้ใหม่นะครับเพราะถ้าหากจะยื้อไปแบบนี้เนี่ยคนที่จะเสียหายมากที่สุดก็จะเป็นฝั่งกัมพูชานะครับ เอ๊นะก็งงๆกับอินฟูเขมรคนนี้เหมือนกันนะก่อนหน้านี้ก็เคยมีการเขียนบทวิเคราะห์ว่าถ้ากัมพูชาช่วยกันแบนสินค้าของไทยเนี่ยประเทศไทยจะต้องล้มละลายนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยอยู่ดีๆมาบอกว่าไม่อยากให้ปัญหามันยืดเยื้อเพราะกัมพูชาอาจจะเป็นฝ่ายสูญเสียมากกว่านี่แสดงว่าต้องไปเจอหลักฐานที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับที่น่าจะระบุชัดเจนนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยปีปีนึงเนี่ยส่งออกสินค้าไปที่กัมพูชาค่อนข้างจะน้อยนะครับรู้สึกว่าปีล่าสุดเนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำนะแต่แค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของไทยเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเป็นสินค้าที่เข้าไปขายในกัมพูชามากถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในทันทีนะครับโอ้โห ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ